สวัสดีครับแฟนๆ Autofreestyle วันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับ Isuzu ซึ่งจะเป็น Isuzu ล็อตใหม่โฉมใหม่ ทั้งหมดเลยนะครับ ทุกซีรีส์ที่มี มีการปรับหน้าตาปรับความ ปลอดภัย มีการเพิ่มระดับมาตรฐานความปลอดภัยให้สูงขึ้น สิ่งอำนวยความสะดวกมากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังผู้รู้กูรูของเรานะครับ คุณจิรายุทธ
ครั้งนี้กับปรากฏการณ์ใหม่ครับก็คือมีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่กับวงการรถยนต์ปิกอัพบ้านเรานั่นก็คือ Isuzu D-Max นั้น ครั้งนี้ต้องบอกว่าจัดเต็มกว่าทุกครั้งแล้วก็มาแบบโหดมากนะครับคันที่อยู่ข้างๆผมนี่ก็คือ Isuzu D-Max ใช้ชื่อรุ่นย่อยว่า Isuzu Highlander Isuzu Highlander คือรุ่นขับสองยกสูง แล้วก็จะมีรุ่นใกล้ๆกันอีกครับก็คือเป็นรุ่นที่เป็น flagship ของเรานั่นก็คือ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ เป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อผมขอเอ่ยแบบนี้ครับว่าในความเป็นตัวท็อปของ Isuzu Highlander สี่ประตูที่เป็นเกรด M แล้วก็ Isuzu V-Cross สี่ประตูที่เป็น โฟร์ บาย โฟร์ เกรด M ทั้งสองรุ่นนี้นั้นมาแบบจัดเต็มตรงที่ว่ามีการปรับเปลี่ยนในส่วนของภาพลักษณ์ภายนอกตั้งแต่กันชนหน้ากระจังหน้ารูปแบบต่างๆของ Multi Layer รูปแบบไฟปรับเปลี่ยนไป และสิ่งสำคัญครับมีการเปลี่ยนลายล้อแม็กซ์ใหม่ ด้านท้ายให้อารมณ์ใหม่พร้อมๆกับเป็นไฟท้ายแบบ clearance และสิ่งสำคัญครับก็คือการสร้างบรรยากาศห้องโดยสารถ้าเป็น Isuzu Highlander ก็คือเป็นขับเคลื่อนสองล้อยกสูงขับแบบสไตล์เมืองก็จะเป็นโทนเทาดำแต่เป็นโทนใหม่ให้สีแบบ warm welcome พร้อมๆกับการที่รู้สึกว่าเข้าไปขับแล้วเนี่ยมันจะมีอะไรที่แบบซ่อนอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะมารวบเข้าด้วยกันอีกคันหนึ่งก็คืออยากจะไปพร้อมๆกันนั่นก็คือ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ เกรด M เช่นกันข้างในก็คือบรรยากาศห้องโดยสารใหม่ๆและทั้งสองรุ่นนี้ครับก็คือถ้ามองใกล้ๆผม ก็คือจะมีกล้องอยู่ด้านหน้าเพราะฉะนั้นก็คือมีกล้องที่กระจกข้างซ้ายขวาแล้วก็กล้องหลังนั่นหมายความว่ารุ่นนี้นั้นก่อนหน้านี้คือมีคำว่า เอ ดี เอ เอส ซึ่งเป็นความปลอดภัยขั้นสูงช่วยเหลือผู้ขับขี่แต่วันนี้นั้นก็คือมีกล้องรอบคันทั้ง Highlander ที่เป็นสี่ประตูเกรด M แล้วก็ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ สี่ประตูเกรด M เพราะฉะนั้นมาด้วยกับการที่จะต้องมีในส่วนของกล้องรอบคันแล้วก็พวงมาลัยไฟฟ้าและเมื่อมาเจอกับ เอ ดี เอ เอส ก็คือเป็นความปลอดภัยขั้นสูงที่เรียกว่าสูงเท่ากับคัน Isuzu Mu X ที่เป็นตัวท็อปสุดในบ้านเรา ความปลอดภัยที่เรียกว่าเป็น เอ ดี เอ เอส ที่เรียกว่าจัดเต็มทุกระบบ ก็พูดง่ายๆว่าวันนี้ D-Max นั้นจัดเต็มครบหมดแล้ว จุดต่อไปครับมีการเพิ่มรุ่นก็คือในรุ่น Isuzu Cab โฟร์ คือรุ่นสี่ประตูเพิ่มเครื่องยนต์ สองจุดสอง Max Force Gear Auto แปด สปีด และก็อยากตัดสลับนะครับ นี่คือบรรยากาศใหม่ๆรุ่นหนึ่งก็คือว่าเรามีการแนะนำในส่วนของรถยนต์รุ่นพิเศษครับ ก็คือ Isuzu X Series ครั้งนี้เป็นครั้งแรกอีกเช่นกัน ที่มาพร้อมๆกับเครื่องยนต์ สองจุดสอง D-Max Force ออกแบบบอดี้ใหม่ สปอยเลอร์สเกิร์ตข้างออกแบบใหม่หมดเลยนะครับ มากับอารมณ์ใหม่ๆ ก็คือโทนแดงดำสติกเกอร์ลายคาดคู่ แล้วก็ในรุ่นนั้นก็จะมีรุ่น Speed Speed Cab โฟร์ ในรุ่นความสูงมาตรฐาน แล้วก็จะมี X Series Highlander สอง แล้วก็ สี่ ประตู ถ้าเป็นรุ่น สี่ ประตูมีเครื่องยนต์ สองจุดสอง Max Force Gear Auto ให้เลือก แล้วก็ตัดจบครับ นั่นก็คือ Isuzu Mu X
นะครับเรามาดู X สองจุดสอง
ความครบถ้วนสมบูรณ์แบบอยู่แล้วของ Mu X ในความเป็นรถ Isuzu V-Cross โฟร์ โฟร์ เกรด M นะครับ ก็คือมีสีพิเศษ มีสีใหม่มาให้เลือกนั่นคือ Inishmore Grey Opaque ก็คือเป็นสีเทาใหม่ โทนใหม่ ให้บุคลิกที่เรียกว่าเป็น Premium Sport Off-Road ให้ความหรูหรา ให้ความรู้สึกว่านี่คือสีของคนรุ่นใหม่ แล้วก็มีความที่เรียกว่ารถ โฟร์ wheel ต้องชื่นชอบกันครับ
ตอนนี้นะครับเรา อยู่ที่ D-Max Highlander นะครับ Max Force โฉมใหม่ โฉมใหม่ในที่นี้ก็จะเป็นเรื่องของ กระจังหน้าเรื่องของล้อแม็กแล้วก็ภายในที่มีการปรับปรุง และที่สำคัญก็คือเรื่องของพวงมาลัยไฟฟ้าระบบ ADAS ที่เพิ่มเข้ามาเรื่องของความปลอดภัย สำหรับ Highlander Max Force คันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับไฟหน้าใหม่เห็นไหมครับ จะเป็น แอล อี ดี ตัว Daylight ก็จะปรับใหม่ ชายล่างแนวกันชนก็เปลี่ยนใหม่ ทีนี้เรามาดูล้อแม็กบ้าง นี่คือล้อแม็กใหม่ นะครับลายใหม่ ยังเป็นล้อสิบแปดเช่นเดิม สอง หก ห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด แต่ว่าได้ล้อแม็กลายใหม่ และที่สำคัญ บันไดข้าง ก็ปรับรูปแบบแล้วก็วัสดุใหม่ ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของไฟท้าย ไฟท้ายหลังก็จะเป็นแบบเคลียร์แล้ว คำว่าเคลียร์ก็คือเป็นไฟท้ายใสเป็น แอล อี ดี ใสแล้วนะครับ แนวกันชนนี่ก็ใหม่เช่นกัน Highlander Max Force คันนี้จะเป็นเครื่อง สองจุดสอง เกียร์ออโต้ แปด สปีด ไปดูข้างในกันครับ เราดูเบาะ เบาะนี้จะได้เป็นลายใหม่ หน้าปัดแพรวพราวมาก เราไปดูเบาะหลังกันครับ ตอนนี้เราก็จะมีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา สำหรับผู้โดยสารด้านหลังก็จะมีช่องสำหรับเครื่องปรับอากาศ มีลมเย็นให้ มี ยู เอส บี ให้ เบาะนั่งก็จะเป็นลายเดียวกับคู่หน้าเดี๋ยวเราไปเดินรอบคันนะครับ สองจุดสอง Max Force Highlander ดูกระจังหน้า ที่เป็นสองชั้นข้างล่างก็จะเป็นชุดใหญ่เลยนะครับ ชายล่างอันนี้ก็ใหม่ เรียกว่าชุดกันชนชุดกระจังหน้า อันนี้มาใหม่หมด ไฟหน้าก็ใหม่ ยางก็จะได้เป็น Bridgestone Dueler เอช ที กับแม็กลายใหม่ อันนี้จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ ใช่ไหมตรงนี้ก็จะเป็นกล้องและ ที่กระจก ข้างหน้าก็จะมีกล้องอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ตรงนี้เท่สวยงามสวยงาม ทีนี้ทุกคนเห็นเหมือนผมไหม เหนือกระจก ตรงนี้นี่คือชุด เอ ดี เอ เอส นะครับ ระดับมาตรฐานความปลอดภัยที่ถูกเพิ่มขึ้นมา เนื่องจากตัวนี้ปรับไปใช้พวงมาลัยแบบไฟฟ้าแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มเติม เอ ดี เอ เอส เข้ามา นี่ครับ ปุ่มควบคุมหรือ control ระบบแอร์ทั้งหมด เคลียร์มาก แล้วก็ข้างในจะเป็น แอล อี ดี อันนี้ก็จะเป็นเดิน และเดินเส้นสวยงาม ชัดเจนนะเวลาค่ำคืน มองไกลๆ แล้วก็ชัดเจนว่านี่คือ Isuzu แน่นอน ใหม่ อันนี้ไม่ใช่โลหะนะฮะ เป็น เป็นวัสดุที่ค่อนแข็งแรงเบา แล้วก็ทนทาน มีกัดลายกันลื่นมาให้แต่มาเมื่อกี้เราดู Highlander ไปแล้ว ทีนี้เรามาดู X Series กันบ้าง X Series จัดว่าเป็นรถที่ได้รับความนิยมมากนะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้าใหม่นะครับ ดีไซน์ที่สวยงามแล้วยังมีสีสัน ที่โดดเด่นชุดกันชนหน้า ลองดูชุดกันชนหน้าอันนี้ก็จะมี ช่อง เล็กๆไว้ให้ เตอร์แล้วก็ Daylight ใหม่ อ่า X Series อันนี้จะเป็นล้อแม็ก ล้อแม็กใหม่ ลายใหม่นะครับก็จะเป็น Bridgestone Dueler เหมือนกัน เอส ที ที่ถูกเพิ่มขึ้นมาถูกเปลี่ยนแปลงให้มีความสวยงามยิ่งขึ้น อ่าอันนี้ชุดที่เสริมขึ้นมา เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน อ่า ด้านหลัง กว้างขวางนะครับเบาะ และอันนี้ก็จะมีที่ดึง สำหรับขึ้นลงรถ นะครับช่วยให้ สะดวก ทีนี้ เบาะตรงนี้ก็จะมีที่แขวน S มีที่แขวน เรามาดูภายในกันบ้างของ X Series X Series ภายในก็จะเน้นเป็นโทนดำ X ชุด control Air นี้จะเป็นแบบ ธรรมดาเป็นลูกบิด คันนี้ก็จะเป็นเครื่อง สองจุดสอง Max Force นี้เป็นกล่องสำหรับเก็บ แว่นตาเก็บอะไรเล็กๆน้อยๆสะดวกใช้งานสะดวก ประตูนี่เป็นกราฟิก ข้างประตู แหมหันมาเจอ X Series ตัวนี้ เป็นไงครับสวยงามที่เบาะเดินด้ายแดง กระจังหน้าชุดนี้เป็นชุดใหม่ เช่นเดียวกันกับซีรีส์อื่นๆ โลโก้ X Series สองจุดสอง X Series เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง Max Force นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า ดุดันมากกับสีดำ sport bar ล้อแม็กลายใหม่บันไดข้างใหม่ โลโก้ X กระจังหน้านี่ดูดูเข้มมาก กระจังหน้า X Series ดำแดงทั้งคัน ซึ่งคันนี้ก็จะใช้เครื่องยนต์ สองจุดสอง Max Force หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า นอกจากกระจังหน้าใหม่ ไฟใหม่ กันชนใหม่ ก็ยังจะมีเรื่องของล้อแม็กลายใหม่ และด้วยความที่เป็น X Series ก็จะได้โทนดำแดง เน้นความเป็นสปอร์ต บันไดข้างใหม่ และสุดท้ายในความเป็น X Series ก็คือเรื่องของ Sport Bar เสริมบุคลิกให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นภายในห้องโดยสารของ X Series Highlander คันนี้ เรื่องของอุปกรณ์ เรื่องของการตกแต่ง การใช้สีสัน ซึ่งพอเป็น X Series แล้วเนี่ยก็จะเป็นออกแนวสปอร์ตละ ก็จะให้แนวเข้มดุดันนะครับ เรามาดู Mu X สองจุดสอง Max Force The Next Peak คันนี้ก็จะเป็นรุ่น อาร์ เอส นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงสำหรับคันนี้ก็คืออยู่ที่ช่วงล่าง เดี๋ยวไปดูกันครับ โช้คอัพใหม่เป็นยังไง โช้คอัพใหม่ก็จะได้เป็นโช้คอัพแก๊สนะครับ เป็นโช้คอัพแก๊สที่ถูกพัฒนาขึ้นให้มีความนุ่มนวลยึดเกาะถนน แล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่มากยิ่งขึ้น และนี่คือ Mu X The Next Peak มาครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ Isuzu V-Cross สามจุดศูนย์ Max Force จะจัดว่าเป็นรถ ที่เรียกว่าเรือธงก็ได้นะ เป็นรุ่น สี่คูณสี่ ซึ่ง จริงๆแล้ว Isuzu นี่ก็ถือว่าเป็นเจ้าตลาดมาตั้งแต่ยุค ยุคแรกๆ โอ้โห ไล่ตั้งแต่โรดิโอ ตั้งแต่อะไรสมัยนั้น ก็ถือว่าเป็น เป็นเจ้าที่ เป็นเจ้าพ่อในวงการไปแล้วนะ สำหรับรถ สี่คูณสี่ มาถึงโฉมปัจจุบัน สามจุดศูนย์ Max Force คันนี้มีอะไรใหม่ ในซีรีส์ปัจจุบันก็จะได้เรื่องของไฟหน้า กระจังหน้า กันชน สิ่งที่เรารู้สึกว่า คันนี้ดูทะมัดทะแมงที่สุดก็คือเรื่องของ ชุดนี้ครับ คิ้วขอบบังโคลน อันนี้ก็จะได้เป็นล้อแม็กลายใหม่ สังเกตบันไดข้างนะครับ บันไดข้างจะไม่เหมือนกับรุ่น Highlander ด้านข้างจะแตกต่างกัน จะมีความ จะมีความเขาเรียกอะไรอ่ะ มีรูปแบบเฉพาะตัว สำหรับบันไดข้าง นี่ก็จะเป็นบันไดข้างใหม่ วัสดุใหม่ มีความแข็งแรงทนทาน แต่น้ำหนักเบา และ เพื่อลดความเสียหายก็จะไม่มีอุปกรณ์ ส่วนควบใดๆเข้ามา จะไม่มีโลหะไม่มีอะไร คันนี้เป็นรถ สี่คูณสี่ ซึ่งใช้ในการลุยทางออฟโรด ความตัวนี้ก็จะช่วยป้องกัน ตัวบันไดเองก็จะช่วยป้องกันตัวรถ ความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวรถ ป้องกันหินดีด ป้องกันดินโคลนขึ้นจากข้างล่างขึ้นมา Diff Lock อ่า ยืนยันคันนี้ใช้ Diff Lock มี Diff Lock Differential Lock ก็คือ ที่จะล็อกเพลาท้าย ซ้ายขวาให้หมุนเท่ากัน ซึ่งมันเป็น เป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นมาก อ่า และคันนี้ก็เป็น สี่คูณสี่ Diff Lock โชว์มาเลย เพราะฉันมีแน่นอน ไฟท้าย นะครับ สวยงามเห็นแต่ไกล บันได หรือกันชนหลังก็ใหม่ คันนี้ก็จะมีเสริม ขอบกระบะขึ้นมา เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน คันนี้ V-Cross สามจุดศูนย์ จะได้ พวงมาลัยไฟฟ้าแล้ว พอได้พวงมาลัยไฟฟ้าก็จะมีเรื่องของระบบ เอ ดี เอ เอส ขึ้นมานะครับ ก็จะมาช่วยในเรื่องของความปลอดภัยสำหรับ ภายในนี่นี่ดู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  อลังการหรูหรา ดูคอนโซล คอนโซลนี่ก็จะ เป็นแบบ soft touch แล้วก็จะเน้นโทนสี นี่เห็นชัดๆ มาอยู่ที่มีแสง สีใหม่ก็จะเป็นสีเทาอมเขียว เห็นเห็นความเป็นเทาอมเขียวชัดเจนไหม นี่ และเมื่อเป็น เอ ดี เอ เอส มี เอ ดี เอ เอส มาให้ก็จะมีกล้องด้านหน้า มีกล้องที่ กระจกมองข้าง อันนี้ก็จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ แล้วก็จะมี การสร้างภาพ สามร้อยหกสิบ โดยการส่องไปที่พื้นด้วย ทำให้เรามองเห็นว่ารถคันนี้กำลังข้ามเครื่องสิ่งกีดขวางหรือข้าม วัตถุอะไรใดๆ ตอนนี้เรา มาอยู่ที่ Isuzu V-Cross ซึ่งเป็น V-Cross สี่คูณสี่ ที่ถูกปรับปรุงมากที่สุดตั้งแต่สีกระจังหน้าไฟ ระบบ เอ ดี เอ เอส พวงมาลัยที่เป็น power ไฟฟ้า เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ Max Force ใน V-Cross สี่คูณสี่ นี่คือ New Isuzu V-Cross สี่คูณสี่ Diff Lock สามจุดศูนย์ Max Force มากับสีใหม่หน้าใหม่ไฟใหม่ พวงมาลัย Power ใหม่ และระบบ เอ ดี เอ เอส ที่เพิ่มขึ้นมาให้ความปลอดภัยยิ่งขึ้น เรามาจะไล่ไล่เรียงอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับโฉมใหม่ เริ่มจาก V-Cross สามจุดศูนย์ Max Force คันที่เราเพิ่งถ่ายมานะครับ ก็จะเป็นกระจังหน้าใหม่เหมือนกันเอ พวงมาลัยไฟฟ้า คันที่สองก็จะเป็น Highlander สองจุดสอง Max Force ก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าหน้าใหม่ กันชนใหม่ล้อแม็กใหม่ บันไดข้างใหม่ พวงมาลัยไฟฟ้า X Series Highlander X Series สองจุดสอง Max Force แต่คันนั้นเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยที่เป็น ไฮดรอลิก ก็จะไม่มีระบบ เอ ดี เอ เอส มาช่วย สุดท้ายก็จะเป็น New X คันนู้นสิ่งที่ได้ก็คือเรื่องของ ช็อคอัพใหม่